เอมอนตอน ป้ายบอกฉากยอดนักแสดง
อะเออิอุเอโออะโอคะเคคิคุเคโคคะโค
หืมอ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหอะไรทำอะไรอยู่เหรอ
คือฉันต้องแสดงละครในงานโรงเรียนครั้งนี้น่ะก็เลยฝึกออกเสียงอยู่อะ ซาเซชิซูเซโซซาโซทะเทจิ
โอ้โห ตั้งใจเต็มที่ชนะ ถ้างานไปได้สวยก็ดีอะสิ
เ
อ่ะเอาอะไรอะไรเป็นอะไรไปเหรอ
เอ้ย คือว่าวันนี้ที่โรงเรียน
ให้ตายสิโนบิตะแกนี่มันท่อนไม้ชัดๆเลยเฮ้ย
ทอดไม้เหรอ
เขาเรียกพวกแสดงห่วยๆว่าแสดงแข็งเป็นท่อนไม้ไงเล่ารู้มะ
ยังไงก็เถอะโนบิตะแสดงห่วยแบบนี้มีหวังพาละครล่มทั้งเรื่องแง่ๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ นายจะทำให้การแสดงแสนสุดยอดของฉันต้องเสียเปล่านะ
ไม่เอาน่าตอนนี้เพิ่งเริ่มซ้อมได้ไม่เท่าไหร่เองนะ
นั่นนะสินะ มาพยายามด้วยกันนะจ๊ะโนบิตะ
เออ
ใจร้าย
แต่ยังไงฉันก็แสดงไม่ดีอยู่ดีอะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้งเอ๊ะอืมเอาละนายน่ะลองอ่านบทพูดในการ์ตูนนี่ดูทีสิ
เจ้าทำลายความสงบสุขของโลกหน้ากากสิงโตผู้นี้จะเป็นคู่มือให้นายเองเย่
โอ้โห จืดมากเลย อย่าอ่านออกเสียงเฉยๆสิใส่อารมณ์เข้าไปหน่อยดิ
อ๋อโอ้ฉันก็ใส่แล้วนะ
เอาแบบนั้นน่ะนะ
นี่ช่างมันเถอะ อย่างฉันมันก็ได้แค่นี้แหละ
อ่านี่โทษทีโทษที อืมมันก็ช่วยไม่ได้อะนะ ป้ายบอกฉากยอดนักแสดงพร้อมหุ่นยนต์ผู้กำกับ ถ้าใช้เจ้านี่ต่อให้แสดงแข็งเป็นท่อนไม้นะก็เปลี่ยนมาเป็นยอดนักแสดงได้เลยนายจะแสดงได้สมจริงสมจังสุดๆเลย
ว่าฉันแข็งเป็นท่อนไม้สินะ
อ่ะเปล่านะเปล่าเปล่าแบบนั้นคือว่าเอ้ยเออ
โนบิตะ นี่มันอะไรฮะ
เออคือว่านั่นมัน
แอบซ่อนไว้ไม่ให้แม่เห็นเหรอ งั้นแม่จะลงโทษด้วยการงดขนม
ใจ
เฮ้ย ไม่นะ
นี่โนบิตะ ลองใช้บทบาทการแสดงขอขนมจากแม่สิเออลองดู
ฮะ
โอเค Action
อ๋อ ในท้องฉันว่างเปล่าจะไม่ไหวแล้วได้โปรดเถอะ ขอขนมทีเถอะ ขอขนมให้ผมที ขนม
โอ้ แม่ไม่รู้เลยว่าลูกหิวขนาดเนี้ย อันนี้จ้ะ เอากินซะนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ฮ่า
Cut
อ่าเป็นไงยอดเลยใช่ไหมเล่า
เฮ้ยถ้ามีเจ้านี่แม้แต่ฉันก็เป็นสุดยอดนักแสดงได้ ไปทำให้ทุกคนตกใจกันดีกว่า ชิซุกะจ๋า
อ๋อโนบิตะ
กังวลเรื่องการแสดงอยู่หรือเปล่าให้ฉันช่วยแนะนำให้เอามา
เอ๊ะขอบใจมากเลยจ้า ฉันไม่มีปัญหาเรื่องนั้นหรอก
โนบิตะ ละครโรงเรียนไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะที่สำคัญคือความตั้งใจต่างหากล่ะ
ใช่จ้า
อ๋อก็ฟังขึ้นแฮะ
โนบิตะไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้หรอกแค่พยายามก็พอแล้ว
ไปก่อนนะ
เอา เฮ้ยมองว่าฉันเป็นนักแสดงห่วยเต็มขั้นเลยนะนั่นน่ะ
เฮ้ยโนบิตะไปเล่นเบสบอลกันหาปะ
คงให้ฉันเป็นเด็กเก็บบอลอีกตามเคย
ฮะนายว่าไงนะ
อ๋อเปล่าพอดีวันนี้ฉันไม่
ว่าไงนะฉันอุตส่าห์ออกปากชวนแกเลยนะไฟเนี่ย
อี เอ่อคือว่า
เฮ้ย
โอ้ยจริงสิโดราเอม่อนใช้ป้ายบอกฉากทันที
อ่ะ อ้าวโอเคเลย
โอเค Action
โอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรไป
โอ้ ย คือจู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมา
อะไรกันดูยังไงก็ป่วยการเมืองชัดๆเนี่ยแกล้งเปล่าเนี่ย
โอ้ ยปวดจังเล
โอ้ยไจแอน
ย
ฮะ
ดูท่าจะปวดจริงนะ
เฮ้ยนี่ เป็นอะไรบ้าบ้านเนี่ย
ไม่ต้องห่วง แค่นั่งพักนิ่งๆสักเดี๋ยวก็หายเอง ฉันอยากเล่นเบสบอลกับไจแอนท์นะ แต่ว่าโอ้ย
เอ้ยนี่อย่าฝืนเลยนะจะให้พาไปโรงพยาบาลไหมเนี่ยอาการไม่ดี
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลให้เองนะไม่ต้องห่วง
อ๋องั้นเหรอ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยนี่หายเร็วๆนะโนบิตะ
เออ
ไจแอนแล้วเบสบอลล่ะ
เฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วไม่มีอารมณ์จะเล่นแล้วเห็นไหมเขาป่วย
เออ โอ้
ชโย
ย
ฮะ
น่าเสียดายจังเลยเนอะแอนเนอะ
Cut.
เอ๊ะนั่นเป็นการแสดงอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่การแสดงของฉันยอดไปเลยใช่ไหม
แค่แกล้งปวดท้องนะใครก็ทำได้เท่านั้นแหละ
ไม่ใช่แค่แกล้งปวดท้องนะ จะว่าบทไหนฉันก็แซงให้ดูได้นะ
บทไหนก็ได้งั้นเหรอ
เออต่อให้เป็นสตูของไจแอนท์ฉันก็ทำท่ากินได้อร่อยเลยล่ะ
โถ่โนบิตะเอ๋ย
อ๋อเหรอ งั้นก็ เชิญเลย
ไปหาสตูของไจแอนท์มาจากไหนอะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ไจแอนท์เขามา
ไงซื้อในออก
ไจแอนท์นั่นนั่นนั่นมัน
คือวันนี้พ่อกับแม่ต้องออกไปข้างนอกฉันก็เลยแสดงฝีมือทำอาหารแต่ว่าพอทำเสร็จไม่รู้ใจเกาะหายไปไหนแล้วไม่มีคนกินฉันก็เลยยกมานี่เลยนี่ ไว้เล่นบาสบอลเสร็จแล้วก็มากินกันนะดีเปล่าวะเนี่ยยกให้
พอเขาพูดจบก็ให้หม้อนี้มา
จืด
ถ้าจะพูดแก้ตัวก็รีบพูดซะสิ
อุ้ย
อย่าดีกว่านะ
โอเค Action
เออโนโนโนบิตะเออเออ
ฮะ
เฮ้ยเออ
อืมรสหวานรสเปรี้ยวรสขมรสเค็มรสชาติทั้งหมดได้หลอมรวมกันในนี้แถมกลิ่นที่แฝงอยู่ยังทำให้ขนลุกซู่ซ่าอีกด้วย อืม อืม โอ้ วัตถุดิบไม่รู้ที่มาที่ยังละลายไม่หมด แสดงตัวตนออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากมีโลกแห่งมายาที่มนุษยชาติไม่เคยสัมผัส สิ่งนี้ก็คือก้าวแรกสู่ดินแดนใหม่ อืม อร่อยมาก
น้ำลายสอ
อร่อยเหรอ เอาเลยเอาเลยชิมด้วย โอ้โห เฮ้ยเกือบตายแน่กลับบ้านกันดีกว่า
ฉันจะไม่กลับจนกว่าจะได้แสดงบทเท่ๆให้ชิซุกะได้เห็นนะ
อ๋อเหรอเหรอพยายามเข้านะฉันไปก่อน
ตายแล้วตายแล้วโจรปล้นโจรปล้นธนาคารโจร
แจ้งตำรวจ ใครมีโทรศัพท์แจ้งตำรวจที
อย่าขยับนะขยับฉันยิงนะ
ตายตัวตาย
อืม
ชิซุกะนี่นะ อืม
โอเค Action
อะไรอะไรเฮ้ย ไปไหนเนี่ยเฮ้ย ไอ้หนู
ยังอีกเหรอเร่งมือหน่อย
กำลังหยิบให้อยู่ค่ะ
อ่าอืม นี่แกไม่ใคร
ชื่อของฉันก็คือ โนบิตะสิงห์ปืนไว
โนบิตะสิงปืนไวงั้นเหรอ
โนบิตะ
นี่ นี่ นี่
จงทิ้งปืนซะระหว่างที่ฉันนับหนึ่งถึงสามไม่อย่างนั้นฉันจะเป่าแกด้วยไอ้นี่
โอ้ยขำ <laughs> พูดอะไร เด็กประถมไม่มีปืนพกหรอกจะยิงได้ไง
งั้นจะลองดูหน่อยไหมล่ะ หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
อี ไม่แน่ใจ ยอมแล้วจ้ายอมแล้ว จื้อ
อ้าวจับได้แล้วมา โจรกระจอกเอ้ยนี่อย่าขัดขืนนะ
โนบิตะจ้าขอบใจมากเลยขอบใจเธอเท่มากๆเลย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรหรอก
คัด
เฮ้ยกลัวแทบแย่แน่
โอ้
โอ้เจ้าหนูเก่งจริงๆสุดยอดเลย
ใช่
ใจถึงจริงเลย
อาทิตย์หน้าจะมีละครในงานโรงเรียนนะครับ ทุกคนช่วยมาดูการแสดงของผมด้วยนะครับ
โอ้ได้เลย
ได้เลย
สนับสนุนเด็กดี
ยานี่ไหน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 
ช่วยช่วยผมที
พวกนาย
อ่า
ไปรังแกเต่าแบบนั้นไม่ได้นะ ปล่อยมันเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องอะไรอ่ะ
พวกฉันเป็นคนจับมาเพราะงั้นจะทำอะไรก็ได้
ใกล้ถึงตาของโนบิตะหรือยังนะ
แหมท่านอุราชิมะขอบคุณอย่างยิ่งที่ช่วยข้าน้อยเอาไว้ข้าน้อยจะตอบแทนด้วยการพาไปวังมังกรนะขอรับ
วังมังกรมันอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ
อยู่ที่ก้นทะเลสุดจะลึกแสนจะลึกยังไงล่ะครับท่านครับ
ก้นทะเลเหรอ แล้วจะไปได้ยังไงล่ะ
ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
Don't worry ข้าน้อยจะนำทางไปเอง
โอเค action
ถึงคิวแล้ว
โนบิตะ ขอถามทางหน่อยข้าอยากรู้ว่าวังมังกรไปทางไหน
วังมังกรอยู่ทางนั้นไงกระพรุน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 
บราโว
สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้โห อะไรกันเนี่ย มาเยี่ยมจริงๆเลยเอาอีก โอ้ ประทับใจมาก
ดีใจจัง
อัง
วังมังกรอยู่ทางนั้นไงกระพรุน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 
อังกอร์ เพลียใจ